อร่อยแบบตะโกนเลยอ่ะ
สำหรับสูตรนี้ผมใช้เป็นปีกไก่กลาง อันนี้เป็นเกลือป่นครับพริกไทยป่น แป้งมันฮ่องกงยำเข้ากันเลย แล้วหมักไว้ครึ่งชั่วโมงในตู้เย็นครับ แป้งมันฮ่องกงนะครับ แป้งข้าวโพด แป้งทอดกรอบ พริกไทยป่น คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเรานำไก่ที่เราหมักนะครับ มาคลุกกับแป้งไว้นะครับ ทอดไก่กันนะ น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวนะครับ apple cider น้ำส้มซันควิดนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ พริกขี้หนูป่นละเอียดนะ ขูดเปลือกส้มลงไป ใช้น้ำส้มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนน้ำข้นเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดเตาเลยครับ ใส่เนยเค็มลงไปคนให้ทั่วเลยนำไก่ลงไปคลุกเลยครับ
อร่อยแบบตะโกนเลยอ่ะ รสชาติกลมกล่อมหวานเปรี้ยวกำลังดี
อร่อยไหม
อร่อย
เติมไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังมีอีกไหม เอ้าทำเยอะเหรอ
ถ้าทำจานเดียวก็อดกินดิ
อืมอ่ะแบ่งแบ่งในนั้นเยอะกว่า
<laughs>